งานครับมาร่วมกันวันนี้ ทางด้านการแสดงครับที่สุดยอด ยิ่งใหญ่อลังการกับงานสร้างของวัดบางแวก ทุกทุกทีมงานครับกราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง อย่าลืมครับวันที่ยี่สิบสองเมษายนมาช่วยกันครับ นะ รอนะครับพระเจ้าตาก นี่นะครับ ก็ถือว่าเวลาประมาณบ่ายโมงครับ มารับพระนี่ครับ พระผงครับ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินจากวัดอรุณนี่ครับของดีๆ ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ บรรดาพี่น้องก็อย่าลืมครับมาช่วยกัน นะครับ ร่วมกันทำบุญกับ ทางวัดบางแวกครับนะวันที่ยี่สิบสองเมษายนครับ ทีมงานกะฉ่อนดอทคอมก็ถ่ายทำตลอดรายการครับนี่ครับก็ถือว่า ที่มาที่ไปนี่ แม่ ความเพียบพร้อมนะครับในการหล่อเนี่ยต้องมาชมและมาร่วมกันทำบุญนะครับเป็นอานิสงส์ ที่เสริมสร้างบุญบารมี เพราะว่าการหล่อแต่ละครั้งครับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะเรารับวัตถุมงคลกลับไปบ้านครับ เป็นพระผง นี่ครับองค์สมเด็จพระเจ้าตาก นี่ครับเขาบอกลูกวังพลคนเมืองพระเจ้าตาก ต้องมีไว้ปกป้องคุ้มครองครับ ขอบพระคุณครับทีมงานครับแม่นี่ครับลูกเจ้าพ่อเจียวตีเอียะ ทางด้านทีมงานคุณปุ้ย เป็นคณะที่ห้าครับ คณะที่ห้าครับหมายที่หนึ่งครับลูกเจ้าพ่อเจียวตีเอียะ กราบขอบพระคุณครับทุกทีมงานวันนี้พระเดชพระคุณพระครูธีรธรรมนันท์ครับเจ้าวาดวัดบางแวกหรือเจ้าคณะแขวง ครับบางแวกครับได้ นั่งเป็นประธานครับจบการแสดงวันนี้ และต้องขอบคุณพันตำรวจโทพจนาถนพพิมาย นะครับ สวสสสนบางเสาธงครับนั่งเป็นประธานจบการแสดงครับ ประมือให้เจ้าพ่อเจ้าเตียครับแห่งตลาดนกกระจอก ขอบคุณคุณปุ้ยและ